วันนี้เราจะมา Unbox Smart Fitting Bike จาก Thinkrider นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องแล้วแกะรีวิวกันนะครับผม นี่ครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ตัว Smart Fitting Bike นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเต็มๆนะครับผม อุปกรณ์ในชุดที่ให้มานะครับ ก็จะมีครบทุกอย่างนะครับผมก็จะมีแฮนด์มีมือเกียร์นะครับ มีตัว สายไฟนะครับ ตัว controller ตัวที่สำหรับ ติดกับตัวแฮนด์นะครับ คอหน้าหลักอานนะครับ บันได นะครับผม ตัว Smart Fitting Bike ของ Thinkrider นะครับ ก็จะรองรับตั้งแต่คนสูง 145 จนถึง 2 เมตรกว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ย จะมี ตัวปรับระยะของ stem ตรงนี้นะครับ ระยะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปรับระยะของตัวอาน นะครับ เอาเข้าเท่าไหร่ตามหลักการ fitting ทั่วไปเลยนะครับ ส่วน ตัวขาบันไดเนี่ย นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 รูนะครับ ก็ตั้งแต่ 160 165 170 172.5 แล้วก็ 175 นะครับ ตัวนี้ ในการ fitting ของลูกค้าเนี่ย สามารถนำไป fitting เองได้ที่บ้าน หรือว่าให้ร้านทำให้ได้เลยนะครับ รูตามระยะความยาวสั้นของขาของลูกค้าเลยครับผม หลักอาน นะครับ ระยะหลักอาน หรือตัว ระยะของแฮนด์สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ คือก่อนที่ลูกค้าเนี่ยจะ ซื้อรถนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ fitting ตัวเองก่อนได้ว่าระยะเราเนี่ยควรใช้ระยะ เท่าไหร่นะครับผม ตัวหลักอานนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับ ตัวคอแฮนด์ข้างหน้าก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกัน นะครับ นี่แหละครับ เครื่องนี้เนี่ยเครื่องเดียวจบทั้งเป็นตัว fitting แล้วก็เป็น smart trainer ในตัวนะครับ เนี่ยครับตัวเทรนเนอร์สามารถ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามความชันที่เราเจอ ใน สถานการณ์หรือว่าสนามต่างๆใน Zwift นะครับผม นะครับตัว controller เนี้ยการทำงานของเขาก็คือจะเป็นตัวปรับเกียร์นะครับของเจ้าเครื่องตัวนี้แล้วก็ ปรับการปรับความชัน ขึ้นลงของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเรากดค้างนะครับ ตัวเครื่องจะขยับ ขึ้นลงนะครับ ตามความชันที่เราเจอ นะครับอันนี้คือการแบบ manual นะครับแบบ manual แต่ถ้าพอเราเข้าแอป Zwift เนี่ยเขาก็จะปรับให้เราตามอัตโนมัติตามแอปนะครับ ตาม stage ที่เราเจอนะครับผม เอาละครับตัว Thinkrider Smart Fitting Bike ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการทำงานคล้ายๆกันกับตัว Smart Trainer เลยคือสามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Zwift Power Fun นะครับและแอปอะไรที่เล่นกับตัว Smart Trainer ตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ Zwift อยู่นะครับเล่นกับ Zwift อยู่ ตัวนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมตอนนี้ผมปั่นนะครับ บอกวัตต์นะครับ บอกรอบขานะครับบอกความเร็วนะครับถ้าเรากดเข้าไปเล่น นะครับก็สามารถเล่นได้กับ stage ต่างๆทั่วไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ กำลังใช้ตัว Smart Fitting ตัวนี้ ฝึกซ้อมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นการรีวิวเบื้องต้นของตัว Smart Fitting and Trainer Bike Thinkrider นะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ร้าน Good Bike ขอนแก่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตัว Smart Fitting and Trainer Bike ของ Thinkrider ครับ ตัวรุ่นใหม่ปี 2025 นะครับผม ขอบคุณมากครับ